ศูนย์ศัลยกรรมความงาม โรงพยาบาล Bangmod ผู้นำด้านศัลยกรรมความงามของประเทศ ขอนำเสนอ Bangmod Review ตอนพิเศษ รวมฮิตเสริมหน้าอก Modern Breast รวบรวมทุกความประทับใจของเคสเสริมหน้าอก Modern Breast เทคนิคใหม่ของโรงพยาบาล Bangmod ที่ทำให้หน้าอกสวย ปลอดภัย และเป็นธรรมชาติแบบสุดๆ แต่ละเคสจะพูดถึงเสริมหน้าอกเทคนิคใหม่ Modern Breast อย่างไรบ้างนั้น เราไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ
หลังจากที่เพื่อนมาเจอวีนานะคะ เพื่อนก็ตกใจเพราะว่าเห็นวีนาใส่ชุดรัดรูปแล้วก็ดูดีมากๆค่ะ เพื่อนก็ถามว่าไปทำอะไรมานะคะ มีความมั่นใจมากๆ วีนาก็บอกเลยค่ะว่าความลับของวีนานะคะ ก็คือโรงพยาบาล Bangmod ค่ะ ตอนนี้นะคะวีนาก็มั่นใจมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็น 100% เลยค่ะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ชุดที่แบบโชว์หุ่นนะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเลยค่ะ ถ้าเป็นเดรสที่เข้ารูปเนี่ยวีนามั่นใจมากค่ะ
พอมาผ่าตัดจริงๆแล้วหลังจากผ่าตัดคิมก็ลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำเองได้เลยค่ะแบบไม่ได้เจ็บใช้ชีวิตยากอะไรขนาดนั้นค่ะ ธรรมชาติมากค่ะพอใจมากๆกับการเสริมครั้งนี้นะคะทั้งทรงทั้งขนาดทั้งรูปลักษณ์ดูออกมาภาพรวมอะไรเงี้ยค่ะดูเป็นธรรมชาติมากค่ะ นี่ถ้าหนูไม่บอกเพื่อนบางคนยังไม่รู้เลยนะคะว่าแบบไปเสริมมาเพราะมันดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
พอมีอ่ะมันพอดีกับตัวไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็พอใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูเต็มด้วยใช่ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าว่ามันเป็นการเสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวเองนะคะแต่พอมีหน้าอกปุ๊บก็งานเยอะขึ้นแล้วก็งานบางงานที่ไม่คิดว่าจะได้เงี้ยก็ได้ รู้สึกสนุกกับการใส่เสื้อผ้ามากค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราใส่เสื้อผ้าที่แบบมีหน้าอกแบบเน้นให้เสริมหน้าอกนิดนึงอะแต่กลายเป็นว่าเราก้มทีอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นไปถึงข้างล่างเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้พอมีหน้าอกอะใส่เสื้อผ้านิดนึงมันก็ดูเต็มขึ้นจากที่มันจะเหมือนโป๊แต่กลายเป็นว่ากลับไม่ดูโป๊ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้คือเกินคาดมากเลยค่ะ <laughs> ชอบมากเลยค่ะ เวลาใส่เสื้อผ้าก็คือมันมีความมั่นใจขึ้น ไปถ่ายแบบคือบางคนก็ไม่ค่อยดูรู้ว่าเราทำมาเนื่องจากว่าเราโครงสร้างค่อนข้างที่จะเป็นคนตัวใหญ่นิดนึง แล้วก็หน้าอกก็คือมันพอดีค่ะ มันไม่ได้ใหญ่จนทุกคนดูออกว่าเฮ้ยทำหน้าอกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบพอใส่บิกินี่ใส่ชุดที่แบบเซ็กซี่แล้วก็คือสวยสวยแบบธรรมชาติมาก ไม่เห็นร่องไม่เห็นขอบซิลิโคนเลยค่ะ
คุณหมอตาถึงมากๆ เพราะว่าไซส์ที่ให้เมย์มา มันสวยมากๆจริงๆ แล้วมันนิ่มมาก เมย์ไปอ่านข้อมูลของฝรั่งคือแบบ global เลยนะ เป็นของ global เลยนะคะ เขาให้ว่าการทำศัลยกรรมที่ไทยอ่ะเป็นการศัลยกรรมที่ดีที่สุด เอาง่ายๆ มันมีการ์ตูนเรื่องหนึ่งคืออยากจะแนะนำมาก มันเป็นการ์ตูนของญี่ปุ่นค่ะทำไมในซีรีส์การ์ตูนเรื่องนั้นเขาถึงเลือกมาประเทศไทย เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันขนาดนั้นแล้วแปลว่าของไทยมันคือดีที่สุด เราก็เลยแบบตัดสินใจเลือกที่โรงพยาบาล Bangmod ค่ะ เพราะว่าชื่อคุณหมอ สามารถตรวจสอบได้จริงมีรูปด้วยนะคะแล้วก็พอมาคุยกับคุณหมอยิ่งมั่นใจคือเอาได้ง่ายเมย์แนะนำว่าถ้าไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไงอยากให้เข้ามาลองคุยกับคุณหมอก่อนเราอาจจะได้รับประสบการณ์ที่ไม่คาดถึงก็ได้แล้วก็ทำให้ตัดสินใจมาทำที่ Bangmod เหมือนที่เมย์ทำค่ะ